สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ได้นำสินค้ามาจัดแสดงภายใต้กิจกรรม สพรสานสัมพันธ์ไมตรี OOCC สร้างอาชีพสู่สกร ณ บริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ จะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้จาก วี ที อาร์ ค่ะ
วันนี้นะครับทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับโดยท่านอธิบดีนะครับได้มีนโยบายนะครับที่แต่ละพื้นที่เรานะครับเราจะมีการส่งเสริมนะครับด้านการศึกษาต่อเนื่องนะครับที่จะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เราไปส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับได้ได้พัฒนาขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยกศนเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การส่งเสริมให้เขารู้ช่องทางในการนะครับผลิตอาชีพนะครับมีอาชีพต่างๆหลากหลายหลังจากนั้นเนี่ยพอครับเมื่อเขามีอาชีพผลิตได้มีสินค้าแล้วเนี่ยกศนก็ยังช่วยส่งเสริมนะครับในช่องทางของการจัดจำหน่ายนะครับวันนี้นะครับทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับของเขตปทุมวันนะครับกทมของเรานะครับได้นำผลิตภัณฑ์นะครับที่ที่ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับนำมานะครับจัดแสดงนะครับในที่ศูนย์เรียนรู้วังจันทร์เกษมแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เผยแพร่นะครับว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยได้จัดกิจกรรมอะไรในพื้นที่นอกจากนั้นนะครับในสิ่งที่เรามาจัดวันนี้นะครับนอกจากมีผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราก็จะมีการสาธิตอาชีพนะครับดังนั้นผู้ใดที่ผ่านไปแถวนี้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเรียนอาชีพนะครับเป็นอาชีพง่ายๆนะครับที่สามารถที่เรียนรู้ภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงก็สามารถกลับไปประกอบอาชีพได้ทางทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับวันนี้โดยเขตปทุมวันนะครับก็จะนำเรื่องอาชีพการทำกระเป๋านะครับกระเป๋าผ้าง่ายๆนะครับที่ที่จะมาให้กับคนที่สนใจนะครับได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาด้วงจุ่มนะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ OOCC ของกศนเขตปทุมวันค่ะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมีกระเป๋าผ้าฟิลสบู่สมุนไพร ขนมใส่ไส้และก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ อาชีพของกศนปทุมวันนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากก็คือกระเป๋าผ้าฟิลนะคะ ผู้ที่ฝึกอาชีพของกศนเขตปทุมวันสามารถนำไปสร้างรายได้นะคะนำความรู้ที่ได้รับไปดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นหมวก เป็นซองใส่โทรศัพท์ เป็นกระเป๋าสะพายทำเป้ได้หลายแบบนะคะ แล้วกศนเขตปทุมวันนะคะ วันนี้เชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ เข้ามาฝึกอาชีพฟรีนะคะ ในการทำกระเป๋าสตางค์หน้าแมวในศูนย์เรียนรู้วังจันทร์เกษมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมยงปิตารักษานะคะ เป็นครูกศนตำบลของกศนเขตปทุมวันแขวงปทุมวันนะคะ วันนี้เราได้นำผลิตภัณฑ์เป็นขนมใส่ไส้ เป็นขนมที่ชุมชนทำเอง หอมหวานอร่อยนะคะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นี้ เชิญชวนได้ที่กศนเขตปทุมวันนะคะ ในแฟนเพจของกศนเขตปทุมวันค่ะ
ค่ะสบู่สมุนไพรนะคะของกศนแขวงรองเมืองนะคะ แยกออกเป็น สอง อย่างค่ะ หนึ่งทำมาจากใบย่านางนะคะ สองทำมาจากใบมะขามเปียกค่ะสรรพคุณนะคะทำให้มือนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่กศนแขวงรองเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกศนแขวงวังใหม่นะคะ ได้นำผลิตภัณฑ์มาเผยแพร่นะคะ แล้วก็นำมาขายด้วยนะคะ จากกศนแขวงวังใหม่นั่นคือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ เพราะว่าเป็นหลักสูตรอาหารว่างที่เราส่งเสริมให้กับประชาชนในแขวงวังใหม่นะคะ อยากอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ แต่การล้างผักค่ะ ถ้าผักที่เป็นก้านหรือเป็นต้นเนี่ยค่ะควรจะตัดขึ้นขึ้นมาหนึ่งเซน แล้วถึงจะเอาไปล้าง ล้างน้ำสะอาดเพื่อเอาน้ำดินออก จากนั้นแช่ความเป็นกรดหรือเป็นด่าง เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือฆ่าเชื้อโรคบางชนิด หรือพยาธิบางชนิดนะคะ จากนั้นก็ไปล้างน้ำสะอาดนะคะ พอสะอาดแล้ว ใส่กล่องนะคะ หรือถุงมัดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะฆ่าเชื้อได้ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ อันนี้คือการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชน แล้วก็ให้เทคนิคในการ สุข อนามัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ จะฝึกอาชีพกับกศนปทุมวันนะคะ สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์กศนเขตปทุมวันนะคะ กศนแฝงลุมพินีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะคะ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด นะคะ เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ